MR. AsiaCare สวัสดีครับ ปัญหาที่ผู้ขับขี่อาจจะพบเจอนะครับ ในการใช้รีโมทในการปลดล็อกรถนะครับ คือแบตเตอรี่ของรีโมทอ่อนนะครับ จึงทำให้การปลดล็อกรถจากรีโมทเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ รีโมททุกอันนะครับ จะมีในส่วนของกุญแจสำรองอยู่ในรีโมทนะฮะตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ ไม่สามารถเปิดได้รีโมทไม่มีไฟนะครับ เราจึงต้องใช้กุญแจที่มาพร้อมกับรีโมททำการไขรถและเปิดประตูครับผม ครับ กรณีที่ขึ้นมาอยู่บนตัวรถแล้วนะครับ ให้ทำการสตาร์ทดูนะครับ หากสตาร์ทไม่ติดนะครับ ให้ลองนำรีโมททาบกับปุ่มกด push start นะครับ แล้วทำการสตาร์ทหากเครื่องยนต์ยังไม่ติดอีก ให้สันนิษฐานไว้ได้เลยว่าแบตเตอรี่รถยนต์ของท่านอาจจะอ่อนนะครับ ขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับก่อนใช้งานรถทุกครั้งให้ตรวจเช็คแบตเตอรี่ของรีโมทและแบตเตอรี่ของรถยนต์ก่อนทุกครั้งนะครับ MR. AsiaCare ขอบคุณครับ